สวัสดีทุกคนกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มการกดถูกใจบวกกับเพิ่มผู้ติดตามนะครับของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับจะเป็นแฟนเพจนะครับที่เราจะมาทำการเพิ่มกันในวันนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับการปั๊มแฟนเพจดันไลค์แฟนเพจนะครับหรือว่าจะปั๊มอะไรเกี่ยวกับแฟนเพจนะครับก็สามารถทำได้เลยนะครับตอนนี้อย่างแรกเลยนะทุกคนเปิด Google แล้วพิมพ์ไปเลยว่า smmdollar.com แบบนี้นะครับที่ผมเขียนเอาไว้นะครับตัวนี้เว็บไซต์ใช้งานจะอยู่อันแรกให้ทุกคนกดคลิกเข้าไปได้เลย พอถึงตรงนี้นะครับก็จะเข้ามาทันทีนะครับ ก็ถ้าใครมีดีกับรหัสผ่านทำการกรอกนะครับแล้วก็ลงชื่อก็ใช้แต่ถ้าใครยังไม่มีมาสมัครใช้งาน ชื่อผู้ใช้นะครับอีเมลรหัสผ่านสัญญารหัสผ่านนะครับกรอกให้ครบถ้วนเลยนะครับ ทั้ง 4 อย่างนี้นะครับอีเมลนั้นก็มั่วได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องใช้อีเมลจริงทุกอย่างมั่วได้เลย แต่ขอให้จดไว้ด้วยนะครับ จะได้จำรหัสกันได้เนาะแล้วก็ติ๊กฉันเป็นมนุษย์ตัวนี้นะครับ แล้วก็เล่นไปนะครับ ว่าเขาให้เล่นอะไรนะครับก็นะคลิกเลื่อนที่ไม่มีคู่อะไรก็จัดไปเลยนะครับเนาะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็สมัครใช้งานแล้วก็จะมาลงชื่อเขาใช้กันนะครับ เมื่อเราล็อกอินมาแล้วนะครับ มาดูตรงหมวดหมู่ได้เลย หมวดหมู่นะครับ มีเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ จะเป็น Facebook นะครับ เป็น TikTok นะครับ เป็น Instagram แล้วก็ YouTube นะครับ แล้วก็มีแพลตฟอร์มอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ นี่นะครับเขาได้อัปเดตขึ้นมาแล้วนะครับ เว็บไซต์ก็ดีขึ้นมากๆเลยนะครับ ในหัวข้อนี้ถ้าใครนะสนใจตัวไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ จะมีบริการหลักๆเลยนะ เป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มอะไรแฟนเพจนะครับ หรือว่าเป็นคนเข้ากลุ่มไลค์คนไทยอีโมจิไลฟ์สดนะครับหรือจะเป็นคอมเมนต์มีหมดนะ แชร์โพสต์ก็มีส่วนผมนะครับจะมาในหัวข้อ Facebook นะครับ แล้วก็หาคำว่าเพิ่มถูกใจทับติดตามแฟนเพจตัวนี้นะครับแล้วดูตรงบริการนะครับ เลือกได้เลยนะว่าต้องการแบบไหนนะ จะมีเพิ่มถูกใจมีแบบติดตามแฟนเพจล้วนๆด้วยนะครับ ก็อ่านกันดีๆนะครับ ในหัวข้อนี้ผมก็จะเอาตัวแรกไปนะครับพออ่านแล้วนะครับเลือกแล้วนะครับคำอธิบายกับหมายเหตุก็จะขึ้นมานะครับ ให้ทุกคนทำการอ่านเลยพออ่านแล้วจะเจอหัวข้อลิงก์นะครับ ก็จะเป็นลิงก์โปรไฟล์แฟนเพจนั่นเองนะครับทำการก๊อปด้านบนแล้วกดวางแล้วเจอหัวข้อจำนวนอันนี้คือจำนวนยอดผู้ติดตามนะครับ ที่จะเพิ่มเนาะก็100นะครับขั้นต่ำไป พอค่าใช้จ่ายขึ้นมาทุกคนนะครับ กดส่งไปเลย ระบบก็จะบอกแบบนี้นะครับ ว่าได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับเพียงเท่านี้เราก็แค่รอยอดผู้ติดตามถูกใจเพิ่มขึ้นนะครับการดูยอดเดิมนะครับ จะเป็น600กับ691นะครับก็เพิ่มอย่างละ100เนาะก็จะเป็นประมาณนี้ให้ทุกคนจำไว้นะครับและในระหว่างที่ทำการรอขออนุญาตแนะนำเว็บไซต์นะครับ จะมีประวัติการสั่งซื้อบอกเราเลขออเดอร์ล่าสุดนะครับ สามารถแจ้งเขาได้เลย ถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับ แจ้งเขาไปเลยนะครับ ตัวนี้แล้วจะมีหัวข้อลิงก์มีค่าใช้จ่ายมีปริมาณที่เราก่อนนะครับ แล้วก็มีบริการที่เราเลือกสถานะของระบบนะครับ บอกหมดเลยนะครับ ตรงนี้ว่าเราซื้อเวลาไหนอะไรตอนไหนนะครับเนาะเป็นประมาณนี้เลย หัวข้อต่อไปจะเป็นการเติมเงินนะครับ การเติมเงินนะครับ การเติมเงินจะมีอยู่ 4 ช่องทางเลยนะครับ ให้ทุกคนได้เลือกเลยนะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคาร True Money Wallet นะครับ แล้วก็คริปโต แล้วก็ Perfect Money นะครับในแต่ละช่องทางนะครับ ก็จะมีคำแนะนำบอกแบบนี้เลยนะครับ ตรงกลางนี้เลยนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นสแกน QR Code นะครับ ก็จะง่ายขึ้นหน่อยนะครับ ให้ทุกคนนะครับ แค่กรอกยอดเงินกดคำว่าจ่ายนะครับแบบนี้นะครับ หน้าต่างสแกน QR Code ก็จะขึ้นเนาะแต่อันนี้ก็คือมันจะ error อยู่นะครับ ให้ทุกคนทำการกรอกแล้วก็กดคำว่าจ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นสำหรับสแกน QR Code นะ เอาเป็นว่านะครับก็ให้ทำการไปเรื่อยๆนะ จนกว่าหน้าต่างสแกนจะขึ้นมาให้ทุกคนทำการสแกนให้เรียบร้อยเลย พอสแกนแล้วนะครับ ก็เงินของท่านนะครับ ก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้นะครับ รอไม่นานนะครับ ระบบเติมให้อัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน แล้วก็หัวข้อต่อไปนะเป็นบริการทั้งหมด บริการทั้งหมดตัวนี้นะครับ จะเป็นของเว็บไซต์ ATM Dollar นะครับ มารวมกันอยู่ตรงนี้เลย ทุกคนสามารถเลื่อนดูเลื่อนอ่านกันได้เลยนะครับ แล้วก็ติ๊กแบบนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นไปที่หมวดหมู่นะครับไอ้ที่เราติ๊กดาวไว้นะอย่างที่ต้นคลิปนะครับทำไปเนาะมันจะขึ้นตรงนั้นนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมาหาบริการกันใหม่นั่นเองนะครับ ถ้าเราติ๊กดาวไว้ สามารถกดคำว่าดูด้านขวามือตรงนี้ได้นะครับ ให้ทำการอ่านหมายเหตุให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนสร้างคำสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับ และหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นตั๋ว ตัวนี้นะครับทุกคนนะครับเขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความไปได้เลยนะครับ แล้วก็ส่งตั๋วไปนะ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ จะทำการดูแลปัญหาตรงนั้นให้ทุกคนนะครับ แต่ถ้าใครมีเลขออเดอร์นะครับ ที่ติดขัดปัญหาอะไรหรือว่ายอดไม่ขึ้นนะครับ แค่วางเลขออเดอร์ลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความต่อไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะทำการดูแลให้หัวข้อสุดท้ายนะครับ จะเป็นการแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ การแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยลิงก์แนะนำของตัวเองนะครับ สามารถส่งไปให้เพื่อนคนที่สนใจที่จะเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนะครับเราก็ส่งไปให้เขาได้เลยนะครับก็แค่ Copy ลิงก์ของตัวเองนะครับ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนเลยนะครับ อันนี้ถ้าเพื่อนนะครับเติมผ่านลิงก์เรานะครับ เติมเงินหรือว่าเติมยอดผ่านลิงก์เรา เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ 3% นะครับเท่ากับที่เพื่อนเขาเติมมานะ เราก็จะได้ 3% ตรงนั้น ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในแต่ละหัวข้อของ ATM Dollar นะครับ ก็หมดแล้ว ขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการเพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็เหมือนว่าจะยังเพิ่มไม่ครบเนาะ ก็เดี๋ยวมันจะเติมให้ครบเองนะครับ ไม่ต้องกังวลไปนะครับ มาทำให้ดูว่ายอดขึ้นจริงได้จริงนั่นเองนะครับ ทุกคนประมาณนี้เลยมันจะควบคู่กันไปนะครับ ในหมวดหมู่ในวันนี้นะถ้าใครสนใจปั๊มผู้ติดตามถูกใจแฟนเพจนะครับ หรือว่าจะดันแฟนเพจดันอะไรนะครับ ดันกลุ่มอะไรได้หมดนะครับ สามารถมาใช้บริการที่ตัวเว็บไซต์นี้กันได้เลยนะครับ มันก็จะมีบริการแพลตฟอร์มหลาย ๆ ตัวเลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็กดมาได้เลยนะครับ ลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับสำหรับการใช้งานเว็บไซต์นะครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ยันจบนะครับ สวัสดีนะครับ